นักกรีฑาชายไทยนะคะ
ครับ
คือมีบิวภูริพลบุญสอนหนึ่งละเทพบิว คนขวาเนี่ยนะคะที่หลายคนเขา
ครับ
ตั้งความหวังว่าเทพบิวสัก
ใช่
ใช่
เหรียญ 2เหรียญหรือ3เหรียญเลยได้ไหมนะคะ
อ่า
คือแฝดเล็กก็บอกว่าตอนนี้บิวสภาพร่างกายดี ทุกอย่างโอเคไม่มีปัญหา
อืม
ส่วนอีกหนึ่งคนที่จะลงแข่งขันทั้ง3ระยะนี้เหมือนกันนะ
ครับ
ก็คือต้าสรอับดาบบัง
อืม
แต่กลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวพี่ชี่จะไล่เรียงเวลาให้ฟังคือการแข่งขัน 100 เมตรเนี่ยนะคะในรอบคัดเลือกจะแข่งขันกันวันนี้ค่ะตอน
อืม
2 ทุ่ม 35 จำเอาไว้เลยนะ
29 กันยายน
2ทุ่ม 35 วันนี้มาดูบิวกับต้าสรอัดดาบบังนะคะลงแข่งขันในรอบคัดเลือกก่อน ถ้าผ่านรอบคัดเลือกได้จะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศวันพรุ่งนี้แข่งขันตอน
อ่า
2 ทุ่ม 55
แล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่มีรอบ ชิงชนะเลิศอย่างเดียวนะ
ค่ะ
มันมีรอบรองด้วยนะครับเท่าที่ดูเมื่อสักครู่นี้ผมเปิดดู
ใช่
heat เนี่ยมันมีทั้งหมด5 heat นะครับ 5 heat คัดเอา24คนไปรอบรองชนะเลิศก่อนรอบรองชนะ
ค่ะ
อืม
เลิศเนี่ยแบ่งนักกีฬา24คนออกเป็น3 heat
อืม
ค่ะ
และคัดให้เหลือ8คนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
ใช่
นั่นหมายความว่าต้องวิ่งถ้าได้เข้ารอบชิงเนี่ย
เออ วิ่ง3 รอบนะฮะ
จะวิ่ง3 รอบในระยะ100เมตรนะ
เออ ใช่
อันนี้แค่ระยะ100 เมตร3รอบใน2วันเท่านั้นยังไม่จบอีกหนึ่งระยะที่ทั้ง2คนลงแข่งขันคือระยะ200เมตรซึ่งระยะ200เมตรเนี่ยรอบคัดเลือกจะมีขึ้นในวันที่1ตุลาคมก็คือหลังจากวันที่แข่งชิงชนะเลิศ100เมตรอ่ะ
เออ อืม เออ
ครับ
ใช่
นั่นหมายความว่าไม่ได้พักวิ่ง200เมตรวันรุ่งขึ้นในรอบคัดเลือกเลยและถ้าผ่านรอบคัดเลือก
อ่า
ในรอบที่2ได้ด้วยผ่านเข้าไปจนถึงชิงชนะเลิศได้ชิงชนะเลิศก็แข่งอีก1วัน
ใช่
อ่าฮะ
ก็คือวันที่2ตุลาคมตอน 6:55 ก็กลายเป็นว่า4วันติดแล้วนะ
อืม 4 วันติดนะแล้วมันมีผลัด4 คูณ 100ด้วยนะ
ยังไม่พอ
ใช่เพราะว่าผลัด4คูณ 100เนี่ยนะคะจะลงชิงเหรียญทองกันในวันที่3ตุลาคม
เออ
ครับ
ตอน 2 ทุ่ม 25 นั่นหมายความว่าถ้าทั้งบิวภูริพลบุญสอนและต้าสรอัตดาบบังทำได้ตามเป้าคือผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศได้ทั้งในรุ่น100เมตรและ200เมตรจะต้องแข่งวิ่ง5วันติด
อืม โอ้โห
นะคือก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยนะครับทางสตาฟโค้ชเขาก็ได้มีการมีความกังวลและความเป็นห่วงในเรื่องนี้เหมือนกันเขามองว่า200
ค่ะ
เมตรกับผลัด4 คูณ 100เนี่ยมันใกล้กันเกินไป
อืม
นะฮะดังนั้นเนี่ยนะฮะเขาขอดูสภาพร่างกายของบิวลต้าอีกทีหนึ่งถ้าหากว่าสภาพร่างกายเนี่ยล้ามาจากวิ่ง100 เมตรพี่แบน
ครับ
นะฮะอาจจะให้ถอน200เพื่อไปมุ่งสมาธิกับการคว้าเหรียญทองในอีเวนต์วิ่งผลัด4 คูณ 100 ซึ่งเป็น
อ่า
อืม
อีเวนต์ที่เรานั้นมีลุ้นเหรียญทองมากกว่าเมื่อเช้าผมจัดรายการเอเชียนเกมนะพี่แบน
ใช่ ค่ะ
ฮะ
มันก็มีแฟนกีฬาหลายคนที่ไม่เห็นด้วยถ้าหากว่าจะให้เจ้าบิวถอนทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็ไม่อยากถอนหรอกฮะต้องดูสภาพร่างกายนักกีฬาด้วยถ้าหากว่านักกีฬาเขาไม่ไหวจริงๆเนี่ย
อ่าฮะ
อาจจะต้องพักอาจจะต้องยอมเสียสละ200 เมตร เพื่อมุ่งสมาธิไปที่ผลัด4 คูณ 100มันน่าจะ work กว่านะ
เพราะว่า
เป็นทีมไง
ใช่
ถ้าดูความเป็นไปได้นะ4 คูณ
มันมีโอกาส
100 เรามีโอกาสที่จะคว้าเหรียญทองมากที่สุดถูกไหมคะ
ใช่ ใช่มีโอกาสมากที่สุดนะครับมันก็จะคล้ายๆกับเอเชียนเกมที่โดฮาเมื่อปี 2006 นะ
อืม
ครั้งนั้นเนี่ยสิทธิชัยสุวรประทีปเนี่ยถอนจากการวิ่ง 200 เมตรเหมือนกันนะครับ
ครับ
เพื่อมุ่งสมาธิมาที่ผลัด4 คูณ 100และเราก็ได้เหรียญทองด้วย
นั่นฮะ
ในปีนั้นนะฮะคืออาจจะต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวาน
ก็น่าจะเป็นแบบนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่สภาพร่างกายของนักกีฬาด้วยว่าเป็นยังไงนะครับทีมกายภาพบำบัดหมอประจำทีมมีส่วนอย่างยิ่งนะครับในการที่จะร่วมกันฟื้นฟูร่างกายของนักกีฬาที่เป็นตัวหลักของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้ง
นะบางทีอ่ะ ใช่ อืม
เทพบิวหรือว่าเจ้าต้าอะไรก็ตามทีนะฮะรวมถึง
ค่ะ
ครับ
ทีมวิ่งผลัดด้วย
เออ
นะครับนะฮะก็ต้องดูแลอย่างประคบประหงมให้เต็มที่
เอะอะนี่เข้า
ใช่
รวมถึงคีรินด้วย
ตู้แคปซูลเลยไหม
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ <laughs> นะก็ต้องมาดูนะฮะว่า5วันเนี่ยถ้าเทพบิวได้วิ่งจริงๆฮะทั้ง5วันติดนะฮะแล้วบางวันเนี่ยจะต้องวิ่ง2รอบด้วย
อ่าฮะ
ค่ะ
เออ
นะครับก็ต้องดูว่าเขาจะมีการบริหารพละกำลังอย่างไรบ้างนะครับวันนี้นะฮะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งวิ่ง100
ไหวไหม
เมตรรอบคัดเลือกเนี่ยนะครับ นักกีฬาเท่าที่ผม checklist เมื่อสักครู่เนี่ยมีทั้งหมด5 list นะ
ค่ะ
5 heat นะครับ
5 ฮีท
จะเอาอันดับ1ถึงอันดับ4ของแต่ละ heat เข้าไปก่อน
ก็จะเป็น 20 คน
เข้ารอบรอง 20 คนแล้วก็คนที่ทำเวลาดีที่สุดอีก4คนเข้าไปมันก็จะเป็น24คนนะเพื่อเข้าสู่รอบรองชนะเลิศจากนั้นเนี่ยรอบรองชนะเลิศแบ่งนักกีฬาออกเป็น3
อืม
heat
ค่ะ
อันดับ1อันดับ2ของแต่ละ heat เข้าไปก่อน6คนและบวกกับคนที่ทำเวลาดีที่สุดอีก2คนก็เป็น8คน
ครับ
ค่ะ
หวังว่ารอบ final นะฮะจะมีเทพบิวและเจ้าต้าเข้าไปด้วยลุ้นเหรียญทองนะวิ่ง100
อืม
เมตร
คือไม่ต้องหายใจอะตอนดูแข่งวิ่ง100เมตรเขาวิ่งกันถ้าสมมติในระดับเอเชียนเกมเนี่ยก็ประมาณ 10วินาที
ครับ
เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะจำเวลาเอาไว้นะคุณผู้ชมนะ
อืม
สองทุ่ม 35 สองทุ่มครึ่งเปิด
ครับ
ใช่
จอรอเชียร์เลยการแข่งขันวิ่ง100เมตรเพราะมันไวมากถ้าคุณแค่พลาดเดินไปเข้าห้องน้ำคุณไม่ได้ดูแล้ว
<laughs> มันเร็วจริงๆที่อย่างนั้น
จริงๆมันไวจริง
เร็วจริงๆครับต้าวิ่ง heat ที่1นะครับส่วนบิววิ่ง heat ที่4ก็ดูกันได้นะ
ๆค่ะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา